เราติดตามความคืบหน้าสงครามในยูเครนกันนะคะ พื้นที่ทางภาคตะวันออกรัสเซียยังคงบุกโจมตีอย่างหนักนะคะ โดยเฉพาะเมืองที่มีความสำคัญเรื่องของการขนส่ง แต่ขณะเดียวกันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากองทัพยูเครนได้เผยแพร่เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ที่สามารถยิงเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียตกได้ที่เมืองโทเรส ไปดูคลิปวิดีโอนี้กันค่ะ ถูกเผยแพร่ออกมานะคะ โดยกองพลน้อยยานเกราะที่ สิบแปด ของยูเครน ที่อ้างว่านี่คือภาพการโจมตีเครื่องบินขับไล่ ซู ยี่สิบห้า ของรัสเซีย ก่อนที่เครื่องบินลำดังกล่าวจะร่วงตกลงสู่พื้นดิน แล้วก็นี่ค่ะ เกิดไฟลุกท่วมในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองทอเรส โดยพบว่าบ้านเรือนหลายหลังได้รับความเสียหายจากการตกของเครื่องบินลำดังกล่าวนะคะ เมืองทอเรสนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักในสนามรบทางภาคตะวันออกของยูเครน ซึ่งกองทัพรัสเซียพยายามที่จะควบคุมพื้นที่นี้ให้ได้นอกเหนือจากที่เมืองครามาทอส คอฟเตียนตินิฟกา แล้วก็ที่โปครอฟค่ะ นักวิเคราะห์ทางทหารของยูเครนเตือนว่าถ้าเมืองทอเรสซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่สูงถูกรัสเซียยึดครองได้ กองทัพยูเครนจะเผชิญกับปัญหาด้านการลำเลียงกำลังบำรุงในพื้นที่ทางภาคตะวันออกมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันศุกร์ที่แล้วกระทรวงกลาโหมรัสเซียประกาศว่าสามารถยึดเมืองทอเรสเอาไว้ได้ แต่ว่ากองทัพยูเครนยังคงปฏิเสธนะคะ และรายงานว่ายังคงมีการสู้รบทั้งในและก็รอบๆเมืองอยู่ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้พูดถึงกระแสข่าวเกี่ยวกับการพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ โดยเซเลนสกี้ยังไม่ยืนยันนะคะว่าการพบกันจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้หรือเปล่า แต่คาดว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะมีการพบหารือกับผู้นำต่างประเทศหลายครั้งค่ะ ส่วนความเห็นของทรัมป์เองที่ต้องการจะให้ยูเครนใช้แร่ธาตุหายากเป็นหลักประกันแลกกับความช่วยเหลือ เรื่องนี้ประธานาธิบดียูเครนบอกว่า จะต้องอยู่ในรูปแบบของการลงทุนร่วมกัน พร้อมทั้งเชิญชวนให้มิตรประเทศเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมแร่ธาตุหายากของยูเครน ซึ่งมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉพาะยูเรเนียม และก็ไทเทเนียมนะคะ ซึ่งผู้นำยูเครนอ้างว่ามีมากที่สุดในทวีปยุโรป ส่วนฝากฝั่งของรัสเซียค่ะ ดิมิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับรายงานของสื่อสหรัฐที่ระบุว่า
Подход, стран коллективного Запада,
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
ведомых Соединенными Штатами
สนทนา ทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียแล้ว
в их.
โดยเปสคอฟบอกว่าทำเนียบประธานาธิบดีไม่เคยทราบมาก่อนว่าจะมีการสนทนาทางโทรศัพท์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงปลายเดือนมกราคม เปสคอฟเคยบอกนะคะว่าผู้นำรัสเซียพร้อมที่จะพูดคุยทางโทรศัพท์กับทรัมป์เพียงแต่รอสัญญาณจากอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งการเจรจาจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียม การให้เกียรติซึ่งกันและกันและการนับถือกัน พร้อมทั้งขอให้รัฐบาลทรัมป์กลับมาเจรจาเรื่องการปลดอาวุธนิวเคลียร์ร่วมกันให้เร็วที่สุดค่ะ